สวัสดีครับเมนูแนะนำบายกิติครับวันนี้กิติอยู่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมครับ มาร้านนี้เลยครับนะฮะชอทอดมันกุ้งนะฮะโอ้โหนี่ฮะนี่เอกลักษณ์นะ อาจจะไม่ชัดเจนให้ดูตรงนี้เลยครับชอทอดมันกุ้งนี่ฮะนี่ลูก ลูกค้าก็มารับบัตรคิวครับตอนนี้มารับบัตรคิวนี่ชอทอดมันกุ้งนะฮะนี่ก็บอกราคาไว้เลยนะฮะกล่องใหญ่สิบชิ้นสองร้อยกล่อง กล่องเล็กห้าชิ้นนะก็คือหนึ่งร้อยบาท นี่ เดี๋ยวเราได้ดูบรรยากาศนะครับให้ดูบรรยากาศหน้าร้านครับลูกค้ารับบัตรคิวเสร็จแล้วมายืนหน้าร้าน นะฮะชอทอดมันกุ้งเนี่ยเขาขายอยู่ที่ หน้าองค์พระปฐมเจดีย์ตอนนี้ขอก็แจ้งนะฮะแจ้งการขอ ปรับขึ้นราคานะฮะปรับขึ้นราคาเริ่มตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับให้ดู นี่ฮะก็บอกว่าทอดมันกุ้งกล่องเล็กเนี่ยห้าชิ้นหนึ่งร้อย ทอดมันกุ้งกล่องใหญ่นะสิบชิ้นสองร้อยครับแล้วก็ทอดมันกุ้งแช่แข็งแพ็คละห้าชิ้นหนึ่งร้อยบาทนะฮะทอดมันกุ้งหนึ่งกิโลกรัม นะฮะพร้อมเกล็ดขนมปังนะฮะชุดละสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็มีทอดมันกุ้งหนึ่งชิ้นยี่สิบสี่บาท เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย มีการสั่งและรับบัตรคิวนะฮะอย่างนี้ฮะ อย่างนี้น้องสั่ง สั่งเสร็จก็รับบัตรคิวมานั่งรอหน้าร้านครับ นี่แบบนี้ครับ จ่ายเงินรับบัตรคิว นะ นี่ ก็มีทีมงานนะฮะ ทีมงานใส่จะใส่เสื้อเนี่ยเหมือนเหมือนกันทุกคนเลยครับอยู่ทีมงานประมาณห้าหกคนที่อยู่ข้างหลังที่เห็นนะฮะ มาขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
สี่โมงถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ
ประมาณทุกวันไหมครับเนี่ย
ทุกวันค่ะ
ครับเป็นไงบ้างช่วงนี้เป็นไงขายดีไหม
ก็เรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้เรื่อยๆอยู่นะรู้สึกว่าพื้นที่จะโล่งเยอะ แต่ทางร้านเนี่ยโอ้โหนะฮะนี่คือร้านอีกร้านหนึ่งนะฮะที่เมนูแนะนำบายกิติมาแนะนำนะครับ ให้ดูวิธีการทำทุกขั้นตอนเลยครับนี่ฮะก็ทำโชว์อยู่หน้าร้านเลย นะฮะ ใช้ของสดทุกวัน นะครับนี่คือวิธีการทำ ก็ปั้น ปั้นเสร็จแล้วก็ใส่ ใส่แป้นพิมพ์เหล็กเป็นรูปวงกลมแล้วก็ลงกระทะ รถมาเลยครับ
พี่คนไหนนะหนู
สามหกสองครับ สามหกสองครับ อืมเขาจะทอดเป็นชุดๆเป็นกระทะกระทะนะครับชุดหนึ่งก็โอ้นี่ประมาณนะ ก็เกือบ ผมว่านะครับประมาณก็ประมาณเกือบสองร้อยลูกนะฮะ พี่พี่จะทอดเป็นชุดๆเลยใช่ไหมครับเนี่ยเป็นกระทะกระทะเลยเหรอ กระทะหนึ่งมีประมาณกี่กี่ลูกได้ฮะกี่ชุดได้
ประมาณร้อยกว่าก็จุดนะคะพี่
ร้อยกว่าประมาณร้อยห้าสิบแบบนั้นนะ อ๋อทอดเป็นชุดๆไป เขาจะทอดเป็นชุดๆนะครับนี่ อืม แล้วก็จะคัดเลือกที่สุกแล้วนะฮะเลือกที่สุกแล้วก็จะเอามาใส่ ใส่ตะแกรงเหล็กหยดเพื่ออ่าให้น้ำมันสะเด็ด นี่
ของเล็กจัง
นี่ฮะมีการรับบัตรคิวนี่ก็จะมีบัตรคิวนะครับ แจ้งพนัก พนักงาน อาจจะกลางคืนอาจจะแสงนะฮะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ว่ารับเป็นฝั่งด้านด้านขวานะฮะจ่ายเงินแล้วก็ไปนั่งรอนะฮะดูลูกค้านั่งรอก่อนนั่งรอคิวก่อน นะครับโอเคครับนี่คือร้าน ชอทอดมันกุ้งนะครับเขาก็บอกว่ากล่องใหญ่หนึ่งสิบชิ้นเนี่ยสองร้อยบาทนะครับนี่อันนี้คือกล่องเล็ก กล่องเล็กนี่ห้าชิ้นหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ฮะ
ทอดมันกุ้งคิวที่สามหกสี่สามหกห้าสามหกหกสามหกเจ็ดสามหกแปดสามหกเก้ายื่นหน้าเลยค่ะ
ครับ อ่านี่ฮะเรียกตามคิวเลยครับโอ้โหนี่ฮะ ก็แนะนำครับเมนูแนะนำบากิติก็แนะนำ ร้านชอทอดมันกุ้งอาหารเดียวดูคิวฮะนี่มานะก็ทอดเป็นกระทะเป็นชุดๆแล้วก็คนไหนมาก่อนก็รับบัตรคิวไป อ่าจะแจ้งความประสงค์ชุดเล็กชุดใหญ่นะฮะ ชุดใหญ่ก็ สองร้อยบาทชุดเล็กก็ หนึ่งร้อยบาทนะครับโอ้โหนี่ฮะทอดมันกุ้ง นะ ทางร้านจัดจำหน่ายอยู่ที่ องค์พระปฐมเจดีย์นะฮะนครปฐม แล้วก็อย่าลืมดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะนี่คือทีมงานของเขานะครับ ก็ กิติก็มาแนะนำร้านนะครับที่ โอ้โหมีที่ชื่อเสียงนะฮะนี่ฮะอันนี้ให้ดูบรรยากาศอีกทีฮะโอ้โหคิวเยอะเลยฮะดูคิวเยอะเลย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ แนะนำร้านฮะ ไปเลยครับชอทอดมันกุ้งนะฮะโอเคครับส่วนรายละเอียดผมก็บอกไปแล้วนะฮะให้บริการทุกวันเลยครับ ตั้งแต่บ่ายบ่ายบ่ายโมงฮะบ่ายโมงถึงยี่สิบสองนาฬิกาวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ